ไม่เคยเจอเหมือนกัน
ใช่ใช่
ตั้งแต่ทำวงมา
ทั้ง ทั้งดีใจทั้งตื่นเต้นทั้งรู้สึกแปลกทั้งทุกอย่าง เป็นสิ่งใหม่หมดเลยครับใช่
แต่อย่างแลคตาซอยก็น่าจะทานกันมา
ทานกันมาอยู่แล้วใช่ตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่พอวันนี้แบบได้มาร่วมงานด้วยเป็นไงบ้างคะ
มันมันบอกไม่ถูกครับตั้งแต่เด็กอ่ะคือเราได้ยินไอ้คำว่าแลคตาซอยห้าบาทมาตั้งแต่เด็กๆเลยอะ
ใช่คือ คือ
แล้ววันหนึ่งเราได้มาร่วมงานเนี่ย
เออรู้สึกแบบรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกแบบ รู้สึกภูมิใจที่แบบว่าเรา คือเราทานมาตั้งแต่เด็กๆอะแล้วเรารู้สึกว่าวันหนึ่งเราได้มานำเสนอสิ่งนี้ให้กับคนอื่นอะมันรู้สึกมีคุณค่า
เมื่อกี้ได้ร้องเพลงที่เราคุ้นหูมาด้วยเป็นยังไงคะ
ก็เวอร์ชันของตัวเองก็อยากให้กลับไปฟังเวอร์ชันเก่าดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเราไปทำเพลงใหม่ดีกว่าใช่เพราะเดี๋ยวเราจะทำเพลงใหม่กันด้วย
ก็คือของแลคตาซอย
ใช่
จะเป็นประมาณไหนคะ
เอ่อ
ไหมหรือว่าเปลี่ยนดนตรีเอาหรือทำไม
เนี่ยอันเนี้ยผมว่าความสนุกอ่ะมันอยู่ที่ว่าทุกคนไม่สามารถคาดเดาได้ ว่าแลคตาซอยในในปีนี้อะครับ เราจะนำเสนอแบบแบบไหนในในส่วนของเพลง
แต่เรื่องของความว้ากอะไรเงี้ยเข้าไปด้วย
มีใส่เออ
และอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่ใช่เมื่อกี้นางแอบร้องไปแล้ววักตอนหกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าว่าตอนโอ๊ะบ้านเงี้ย อันนี้ต้องต้องแอบไปติดตามดูนะครับเพราะว่าว่ามันน่าจะสนุกดี
คือหลังจากนี้ก็คือมือหนึ่งถือไมค์มือหนึ่งถือขวดนมแล้ว
ล่าสุดมาแล้ว
ล่าสุด
ยังไงคะ
เป็นขวดนมยักษ์
ใช่
ต้องต้องต้องอีกมือหนึ่งก็ต้องถือไมค์ไปด้วยแล้วอีกมือหนึ่งถือขวดนมยักษ์
ฝั่งด้อมเกาหลีเขาเรียกว่าบง
บงเหรออ้าวเหรอ
เขาบอกว่าบงบงของวงเราคือขวดนม
เอ้ยดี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 
เขินไหมเขินไหม
เขินใช่ไหมครับแต่ผมเห็นมีคนเอาเอาแบบว่าพวกขนมอะไรเงี้ยมา แบบแบบมาให้เยอะเนาะ
เป็นไงคะชีวิตเปลี่ยนเปลี่ยนไปชินหรือยัง
เริ่มชิน
เริ่มชินอะ
เริ่มชินแล้วเอ่อ <laughs> เริ่มเริ่มรู้สึกว่าชินชินกับเด็กๆแล้วเรา คือคือกลายเป็นว่าตอนเนี้ยทุกที่อ่ะที่ผมไปอ่ะข้างนอกอ่ะรู้สึกเหมือนบ้าน เพราะว่าเราออกไปข้างนอกเราไปเจอผู้ใหญ่ เราไม่ใช่คนแปลกหน้ากันอีกต่อไปแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าเขาเป็นคุณลุงของเราเป็นคุณป้าของเรา เราไปเจอน้องเงี้ยก็เหมือนเป็นหลานเป็นลูกเราอะไรเงี้ยคือมันเหมือนมันมันเรามีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่ามันมันอบอุ่นขึ้นแล้วเราก็ มีความสุขมากขึ้น ใช่
เห็นว่านอกจากงานกลางคืนมีงานกลางวันติดต่อ
ใช่
เริ่มมี
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มเล่นแล้วครับ
ใช่
ใช่เพราะตอนนี้เข้ามาอยู่ในคิวแล้วบุ๊กกันเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเริ่มเล่นแล้วครับ
เดือนนี้เริ่มได้เจอกันบ้างครับงาน
จะมีงานกลางวันมากกว่ากลางคืนไหมคะหลังจากนี้
กลายเป็นว่างานกลางวันเข้ามาแทรกแล้วกลางคืนก็ยังคงเล่นอยู่
เราไหวแล้วคะ
ความตารางชีวิต
ไหว
ต้องต้องสู้ครับ
เอ่อก็คือตอนเนี้ย ลดงานเบื้องหลังครับ ปกติจะทำงานเบื้องหลังคู่ไปด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็ ลดงานเบื้องหลังไปเลย แล้วก็เอาเวลาทำงานเบื้องหลังไปนอน ใช่
งานกลางวันที่ว่านี่คือสถานที่เป็นแบบโรงเรียนหรืออะไรยังไงไหม
เอ่อคิดว่าตอนนี้น่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า แล้วก็อีเวนต์ในที่โล่งอะไรครับที่เด็กๆสามารถเข้าได้
ตอนนี้เด็กๆก็บอกว่าเราเป็นแบบหัวหน้าแก๊งฟันน้ำนมนะรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกคือคือเรารู้สึกตลกอะแล้วก็เรารู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากๆ
ตลก
แต่ว่าในทางเดียวกันเรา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  treat ตัวเองเป็นแบบพี่ชาย เราเรารู้สึกว่า เราอาจจะให้ในสิ่งดีๆ ให้กับเด็กได้มากๆ แต่เราก็ยังมีสิ่งที่เรายังเป็นมีความเป็นมนุษย์อยู่เนาะเราก็เลยรู้สึกว่าการวางตัวเป็นพี่ชายมันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะว่าพี่ชายคนคนหนึ่งที่ที่ที่จะมีน้องๆเนี่ย ผมคิดว่าเขาไม่ได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก แต่ว่าเมื่อเขามีน้องๆ เขาจะแสดงให้น้องๆเห็นแบบไหน เขาจะสอนน้องๆแบบไหน
อยาก ก็คงอยากให้น้องเป็นคนที่ดีอะไรอย่างนี้
อืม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 
แล้วแล้วเรากด
อย่างนี้แบบพวกการใช้ชีวิตมันต้องแบบปรับเปลี่ยนหรือว่าอะไรยังไง
นิดหน่อยครับนิดหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้สายอบายมุขขนาดนั้นอยู่แล้วใช่ มันเลยไม่ได้ยากมาก เราไม่ได้แบบดื่มเหล้าทานเบียร์อยู่แล้วใช่
อย่างเรากดรู้สึกกดดันไหมที่เราจะเป็นต้นแบบของเยาวชนของชาติแล้วอะ
ตอนตอนแรกๆมีคิดบ้างว่ามันจะกดดันไหมแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วไม่ค่อย ไม่ค่อยเพราะว่า มันไม่ยากเกินไปมันเหมือนเราอย่างที่บอกอะมันเหมือนถ้าเรามีน้องคนหนึ่งอะมันก็แค่ ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยเองอะไรเงี้ยไม่ได้ยากใช่
อย่างล่าสุดก่อนหน้านี้ที่ให้แปรงฟันล่าสุดผู้ปกครองเรียกร้องอยากทำเพลงท่องพุทธคุณ
สุดคูณ
อ่าจริงๆมีคิดไปแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะปรึกษาพี่ๆที่ค่ายว่าเราจะปล่อยมาออกมาในรูปแบบไหน
ยัง
ใช่
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วอะมันมี plan ของอัลบั้มของพวกเราอยู่ ใช่ก็เลยเหมือนกับว่าน่าจะโฟกัสไปที่อัลบั้มก่อนแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่า มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอีเวนต์สำคัญสำคัญก็เป็นไปได้ครับอาจจะเป็นในแง่ของสถานการณ์พิเศษ
อันนี้คือมันจะอยู่ในอัลบั้มไหมคะหรือเป็นเพลงพิเศษออกมา
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวต้องไปคิดครับ
เออแสดงว่าทิศทางที่เราวางตั้งแต่แรกกับตอนเนี้ยก็คือเปลี่ยนไปพอสมควรเลยถูกไหมเพราะว่า
ใช่เดี๋ยวต้องไปคิดดู คือคือคืออยากให้มองว่าอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติจะต้องมีเพลงสุดคูณเนี่ยอยากให้มองว่ามันเป็นเพลงพิเศษเพื่อทำมาให้
อ่า
น้อง
อ่าน้องๆผู้ปกครองเพราะว่าเราอย่างที่บอกเราเหมือนเป็นมากกว่าอ่าคนทำเพลงไปแล้วเราเหมือนกับเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้วเราเลยรู้สึกว่าทำการทำสิ่งแบบนี้เป็นสิ่งน่ารักน่ารักให้กันเป็นคอนเทนต์แบบ ง่ายๆ instant content ไปอะไรเงี้ยครับใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าโอเค ในอัลบั้มเรายังคงเป็น direction เดิมเพราะว่าอย่างที่เคยคุยกับเพื่อนไว้ว่า เรารู้สึกว่าสิ่งที่น้องๆชอบในความเป็นตัวเราอ่ะ มันมันเป็นตัวเรามากๆและเราไม่ได้เหมือนกับว่าพยายามที่จะทำให้มัน popular มันเลยเหมือนกับว่าถ้าเขาชอบในความเป็นตัวเราเราควรจะคงความเป็นตัวเราไว้เราเราไม่ควรปรับเปลี่ยน direction แบบนั้นแล้วก็มันดีซะด้วยในการที่เราจะนำเสนอสิ่งใหม่ให้กับวงการดนตรีด้วย
ๆมีผู้ปก
มัน มันเป็นแนวเพลงที่มันไม่ได้เกิดขึ้นมาบ่อย
ครองเรียก ผู้ปกครองเรียกร้องเยอะขนาดไหนเรื่องว่าให้ทำเพลงอย่างนั้นเพลงอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ๆก็ผมก็ตามตามดูในโซเชียลนะก็
เออ
กดดันอยู่
ในคอมเมนต์ในคอมเมนต์นี่ก็จะมีเยอะอยู่นะแบบ
<laughs> ใช่ใช่
ตลกตลกดี
อย่างเช่นอย่างเช่นที่เราที่อ่านเนี่ย
ไออันสุดคูณก็น่าจะเห็นกันเยอะ
อืมอืมแบบขอร้องเถอะคุณแม่ขอเถอะ อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็พยายามจะจะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนให้ได้บ้างเพราะว่าเรารู้สึกว่าแต่ละคนก็ไม่ได้ขับเคลื่อนได้ทุกเรื่องอย่างเรารู้สึกว่าเรามี potential ด้านนี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันยากเลยเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคถ้ามันไม่ได้เหนือบ่าฝ่าแรงเราทำด้วยกัน ใช่
มีวากไหมคะเด็กรอฟังท่อนนั้น
ผมว่าควรจะมีวากแต่ว่าณต่อไปผมว่าเราอาจจะต้องมาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะสาธิตการวากที่ถูกต้องให้มากขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆจะเส้นเสียงอักเสบกันก่อนใช่ ใช่
จะปล่อยมันเมื่อไหร่คะ
สุดคูณเหรอครับ กดดันป่ะครับเนี่ย
คนคนรออยู่ พอรออยู่
อันนี้คือคุณแม่ที่เขาคอมเมนต์ไว้นี่คือ ตอนนี้คือรอแล้วนะ
ท่านนี้นะครับ ยังไม่มีลูกเอ้ยยังยังไม่มีสามีใช่ไหมครับ ก็ อ่าเดี๋ยวเราไปวางแผนของซิงเกิลก่อนแล้วก็อัลบั้มว่ามันจะมี gap ตรงช่วงไหนที่จะปล่อยได้บ้าง
ใช่
ครับแน่นอนว่าไม่ได้มีแค่เพลงสุดคูณแหละ เราคงทำคอนเทนต์ขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ก็อยากจะให้มันคอนเทนต์มันค่อนข้างกว้างไปในทางที่ไม่ได้อยู่กับเด็กๆมากจนเกินไป เพราะว่าผมเชื่อว่า เอ่อทิศทางที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่แค่เด็กๆแหละต่อให้เราจะ drive เรื่องนี้ก็ตาม แต่ว่าผู้ปกครองก็สำคัญ เราเลยคิดว่าคอนเทนต์ของเราน่าจะต้องกว้างขึ้นไปถึงผู้ปกครองด้วย จะได้เหมือนกับว่าสุดท้ายมันจะได้ย้อนกลับมาที่เด็กๆอยู่ดี
สุดท้ายอยากให้ฝากให้น้องๆแบบ ร่วมกันออมเงินหน่อย
อ่า อืม เรื่องออมเงินก็มันขึ้นอยู่กับแต่ละครอบครัวเนอะวิธีการออมไม่มีสูตรที่ตายตัว แต่ว่าพวกเราก็เริ่มเริ่มออมเงินกันแล้ว เริ่มเริ่ม
อาจจะเริ่มจากการ
จัดสรร
หาของที่อยากได้ก่อน
อืม
อ่าแล้วก็
สิ่งง่ายๆ
ให้มันเป็น passion ในการแบบ
เก็บเงิน
เพื่อที่จะไปซื้อของสิ่งนู้นสิ่งนี้
ใช่ใช่อาจจะปลูกฝังอะไรง่ายๆ ผมว่าเด็กยังไม่ได้ต้องการอ่าวิธีคิดที่ซับซ้อนมาก แล้วก็เด็กๆอ่ะอาจจะ ขับเคลื่อนด้วย เรื่องของแรงบันดาลใจ
ใช่
ความชอบสิ่งที่เขารัก ผมเลยคิดว่า เริ่มจากให้เขาอยากซื้อของเป็นชิ้นเป็นอันก่อนก็ได้ จุดเริ่มต้นที่ดี
อย่างอย่างตอนนี้เหมือนกับว่าผู้ปกครองอะก็แบบว่าลูกๆเขาจะเชื่อเรามากกว่าอะไรเงี้ยส่วนส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เออเขาแบบสมัยเนี้ยเขาจะมีให้เราแบบฝากอะไรถึงลูกเขาบ้างไหมแบบที่เราฝากเยอะที่สุดตอนเนี้ยเออ
อ่า คืออย่างผมเคยคุยกับเซนพวกเรา work กันเรื่องนี้หนักมาก
เออเออ
ไม่ว่าจะเป็นการเลือกพรีเซนเตอร์เลือกสินค้าที่จะเข้ามาเราเราอยากให้ทั้งเราได้ประโยชน์ แล้วก็ทั้งเด็กๆ ได้ประโยชน์จริง ๆ ด้วย เราก็เลยรู้สึกว่าเราอะไม่ค่อยอยากฝังวิธีคิดให้กับเด็กๆ อยากให้เขาใช้ชีวิตที่มีความสุข แต่ว่าเราเหมือนว่าคอยประคองในสิ่งที่เขาชอบ คอย support อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าอยากจะฝากตอนนี้ก็คงอยากฝากให้ดื่มแลคตาซอยครับเพราะว่าแน่นอนว่าพวกเรา
เออ
เลือกแล้ว และทางแลคตาซอยก็เลือกเราแล้ว
มันเป็นสิ่งที่ดี
มันเป็นสิ่งที่ดี
ชมละ
ใช่ใช่เราเรารู้สึกว่าเราอยากส่งต่อสิ่งดีๆให้กับเด็กๆ ใช่ แล้วก็นอกจากการพักผ่อนให้เพียงพอแล้วอาหารที่เป็นประโยชน์ก็จำเป็นมากๆ ใช่แล้วก็ การรักษาเรื่องสุขอนามัย การแปรงฟันก็ก็ยังคงต้องทำอยู่ แต่เพียงแต่ว่าก่อนแปรงฟันอ่ะดื่มแลคตาซอยก่อนใช่
เรา อ่า
เออ
จะได้หลับสบายแล้วก็ไปแปรงฟัน
อืม
เราฝากเรื่อง
สมกับที่ฟันค่าตัวแปดหลัก
เราเราฝากเรื่องเด็กๆที่มาดูเราบ้าง
ฮะ
เออเออเออเดี๋ยวเออ
เด็กที่มาดูเรา
เด็กๆที่มาดูเรา
เออเออฝากหน่อย
ในโชว์เหรอ
ใช่แบบ ใช่ใช่บางบางบางคนอาจจะแบบว่า
เอาดิ
พรุ่งนี้ไม่อยากไปโรงเรียนอะไรอย่าง
อ่า
อ่
นี้อ่าเราอยา
อ่า
า
กฝากฝังว่า เรามาทำในสิ่งที่เราชอบได้อะไรอย่างนี้แต่ว่าเราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบ
อ่า
อืมอืมใช่ใช่ใช่อยากให้ไปโรงเรียนให้ตรง
ได้
ให้ให้ตรงตามตามตารางที่เราจะต้องไปหรือว่าในเรื่องอื่นก็ตามอยากให้มีความรับผิดชอบกันอยู่
ครับ ใช่
อืม
ตอนนี้คนบอก PaperPlanes เป็นเจ้าพ่อพรีเซนเตอร์สินค้าเด็กอะฮะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอะฮะเพราะเรามีหลายเหมือนกัน
เดินหน้า
อ่า
เดินหน้าหน่อยลูกเดินหน้าขึ้นมาหน่อยลูกเดินหน้า
จริงๆ
เกินอีกมามาตาม
จริงๆจริงๆถ้าพูดตรงๆก็มีหลายสินค้าแล้วก็ audience ค่อนข้างกว้าง อ่าเราเราอย่างที่เราบอกเราพยายามเราเขาเรียกว่าอะไรเรามีกระแสมาจากเด็กๆก็จริงแต่ว่าเราพยายามขับเคลื่อนให้ครบทุกๆอ่าช่วงอายุครับก็ มีสินค้าเด็กเข้ามาเยอะครับแล้วก็มีสินค้าที่เป็นช่วงอายุที่ ไม่ใช่เด็กอย่างเดียวก็มี
เห็นตอนนี้มีสามน่าจะมีมากกว่าสามที่ประกาศมาหรือเปล่าฮะตอนนี้น่าจะมีมากกว่า
ใช่ ไม่แน่ใจว่าพูดได้ไหม
อ่าโอเค
แต่ตอนนี้คนในวงการตลาดเขามีคำใหม่เขาบอกว่าทรงอย่าง bad marketing อย่างเงี้ยฮะมัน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 เรามองว่ายังไงฮะมันกลายเป็นว่าเป็นการใช้เราเป็นการตลาดอย่างเงี้ย
อ่า อืมอืมผมว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่ามันจะเกิดขึ้น รวดเร็วระยะสั้นหรือระยะยาวสุดท้ายแล้วถ้าเกิดผลลัพธ์มันออกไปดีผมยินดีผมยินดีแล้วก็รู้สึกรู้สึกอ่าเป็นเกียรติกับพวกเราเพราะว่าผมว่าอย่างน้อย เอ่อในจุดเริ่มต้นมันไม่จำเป็นต้องยาวครับเราการที่เราจะปลูกฝังเมล็ดอะไรไปสักอย่างมันอาจจะเป็นระยะเวลาที่สั้นแต่ว่าการเติบโตเนี่ยแหละที่มันจะใช้เวลาระยะเวลาของมันใช่ก็เลยคิดว่า เนี่ยวันนี้ที่เราได้พรีเซนเตอร์สินค้าต่างๆอ่ะอย่างที่เราบอกเรา work กันหนักมากเรื่องที่จะส่งต่อให้เด็กๆเพราะว่าเราอยากให้มันเป็นประโยชน์จริงๆไม่อยากให้ให้มันเป็นเอ่อการตลาดกับเด็กๆมากจนเกินไปไม่อยากให้เหมือนกับว่าพี่ฮายทำสิ่งนี้แล้วเขาต้องทำสิ่งนี้ถ้าในวันที่เขาไม่ยังไม่ควรจะได้เขาก็เราก็ไม่อยากให้เขาแต่ว่าอย่างที่บอกคือ อาจจะเข้าลูกค้าหน่อยแต่ว่ามันเป็นสิ่งเป็นความจริงอย่างแลคตาซอยเรารู้สึกว่าเราเราเราอยู่กับสิ่งนี้มานานแล้วแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์กับเด็กๆจริงๆไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หรือสินค้าอะไรต่อจากนี้อะครับขอให้มั่นใจว่ามันผ่านการ คิดแล้วก็ทบทวนจากเรามากประมาณหนึ่งแล้วที่จะไปสู่เด็กๆหรือว่าในสินค้าที่จะเป็นอนาคตเพราะว่าต้องบอกตรงๆว่าพรีเซนเตอร์ที่เข้ามา มีเยอะแต่เราก็ เลือกใช่และมันแล้วมันเป็นเรื่องของ benefit นะครับเราเราเราเสียผลประโยชน์แต่ว่าเราอยากให้ได้ทั้งผลประโยชน์ทั้งเด็กๆแล้วก็ทั้งตัวเราแล้วก็ทั้งประชาชนทุกคน
พี่ขอเนี่ยถามเรื่องอยากเรื่อง panic ของเรานะตอนนี้
ครับผม
อาการดีขึ้นไหมคะ
เอ่อเรียกว่าดีขึ้นมากๆนะครับเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นคือในช่วงเนี้ย ไม่ว่าจะทั้งตัวผมเองแล้วก็ทั้งบรรยากาศรอบข้างของสังคมอ่ะ มันสดใสมากๆฮะ จากวันเด็กที่ผ่านมาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันทำให้สุขภาพจิตของผมดีขึ้นแล้วก็เอ่อน่าจะเป็นช่วงต้นเดือนหน้าผมจะเริ่มหยุดยาแล้วใช่ก็ก็ถือ
ก็คือน้องๆก็คือมีส่วนช่วย
ผมคิดว่ามีส่วนมากๆเพราะว่า
มีอยู่แล้วล่ะ
ผมคุยผมคุยกับเซนตลอดว่า มันคือช่วงที่ มันทำให้เราอบอุ่นมากขึ้นแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า เราเป็นคนที่ ยิ้มมากขึ้น พยายามจะมองนอกสิ่งอื่นนอกจากตัวเรื่องของตัวเองแล้ว คืออาจจะทำไม่ได้ทุกเรื่อง แต่พยายามที่จะคืนอะไรกลับไปบ้างเนี่ยครับผมเลยรู้สึกว่าก็เป็นสัญญาณที่ดีที่เราจะเริ่มหยุดยา
อันนี้คือทานมาได้
ก็ถ้าเกิดครบเขาเรียกว่าอะไรอะ ครบรอบของมันอะจะอยู่ที่ประมาณหกเดือน ก็จะจะครบหกเดือนใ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 นเดือนหน้ารู้สึกจะเดือนหน้า
กลัวที่แคบเครื่องบินอะไรเงี้ยมันมันดีขึ้นไหม
ค่อนข้างเรียกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์คืออย่างที่บอกยาเนี่ยช่วยในส่วนหนึ่ง แต่วิธีคิดก็ยังสำคัญอยู่ คือนั่งได้ชิลมากขึ้นเนาะ ใช่ แต่ก็จะมีแค่บางที่ที่ที่อาจจะไม่ได้นั่งอย่างอย่างไปภาคใต้อะไรเงี้ย อากาศเวลาอากาศไม่ดีผมจะไม่ค่อยได้นั่ง ใช่ แต่ถ้าอากาศปกติเนี่ยคือค่อนข้างชิล ลิฟต์ปกติ
ค่ะ แต่ว่าพอครบครบคอร์สยาวคือต้องไปพบคุณหมอ
ยังยังคงต้องพบคุณหมอใช่แต่ผมคิดว่าดีขึ้นเยอะ ด้วยด้วยด้วยสถานการณ์หรืออะไรที่มันเกิดขึ้นตอนนี้
เรียกว่าเด็กเป็นยาที่ดีสุด
ผมผมเคยนั่งคิดเรื่องนี้ผมว่า สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดในวันเนี้ย มันมันคือพวกเรามี message พวกเรามีทุกๆอย่างอยู่ คุณพ่อคุณแม่มีมีอะไรของเขาอยู่ แต่มันไม่เคยถึงกัน สำหรับคนคนในอ่าลักษณะแบบพวกผม เด็กคือจุดเชื่อมทุกๆอย่าง ผมเพิ่งรู้วันนี้ว่าจริง ๆ แล้ว เด็กคือสะพานที่จะเชื่อมกันทุกอย่างจริงๆแล้วก็มาไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางผลงาน เอ่อความสุขหรืออะไรก็ตามเด็ก ๆ เป็นสิ่งเชื่อมไปหมดเลยผมเลยรู้สึกว่าโหเพิ่งจะมารู้ตอนอายุเท่านี้เอง ว่าการที่จะทำให้ พ่อแม่ยอมรับเราได้ เด็ก ๆ คือสะพานที่จะเชื่อมไป เพราะว่าผมนึกไม่ออกเลยว่า ถ้าไม่มีเด็กๆ เขาจะคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเขาจะยอมรับเราในทางไหน อืมเป็นเป็นเพราะเด็กๆจริงๆ
แต่จริงๆอะก็คือเริ่มมันเป็นที่มัน พีคป่ะคะ
พีคตอน น่าจะประมาณปีหนึ่งได้ครับช่วงทัวร์แรกๆเลย แต่ว่าเราเพิ่งเริ่มไปรักษา
อย่างไอ้ไอ้เอาอย่างนี้นึงได้ไหมไอ้ไอ้ตอน peak สุดที่เราเป็นอาการที่มันเป็นมันเป็นยังไง
ก็เนี่ยเซนอาจจะนั่งเครื่องกับผมบ่อย
นิดนึงดีกว่าเพิ่มเพิ่มนิดนึงดีกว่า
ได้ได้
ตอนน่าจะ แบบ เกร็งอะครับ
เกร็ง
มันจะเกร็ง
เกร็งแบบจิกเลยเหรอ
ใช่ถ้าเกิดคนภายนอกจะเห็นผมว่า คือผมจะจับขาเซนอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ คือถ้าเกิดน้องหรือว่าผู้จัดการนั่งก็สองข้างเลย
จริงเหรอ
แล้วก็เหงื่อมันจะออก แล้วก็มือสั่น แล้วก็ชีพจรก็จะขึ้นสูง เพราะผมใส่แบบ สมาร์ทวอทช์อยู่แล้วอ่ะ ผมก็จะเช็ค มันก็จะเป็นคนย้ำคิดย้ำทำไปเรื่อย แล้วก็เริ่มเช็ค เริ่ม panic เริ่มแบบนู่นนั่นนี่ เราก็รู้สึกว่าเราผ่านตรงนี้ไปไม่ได้ แม้กระทั่ง flight แค่ สี่สิบห้านาทีก็ตาม คือน้อยมากๆนะในประเทศ จนจนแอร์เข้ามานั่งเออเข้ามายืนคุยด้วย เพื่อให้เราแบบ calm มากที่สุดใช่ แล้วก็ลิฟต์ปกติผมก็ไม่เป็นครับ ผมก็เข้าลิฟต์ปกติ ตอนนี้ก็คือพอเข้าลิฟต์เราก็จะรู้สึกแบบ จะคือจะตายไม่ได้อะไรประมาณนี้ มันหนัก
อย่างตอนนี้ก็คือต้องแบบ รับรู้ในสภาวะของ
ที่เพื่อนเป็น
ใช่ครับเพราะว่า
เราก็จะเตรียมรับมือในการช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็
นั่งขำก่อน
ช่วย มันมี
ถามก่อนช่วยทีหลัง
เอ้ยมันมีรอบหนึ่งอะที่แบบว่าสถานการณ์คือแย่มากแต่ผมใส่หูฟังแล้วไม่รู้เรื่องเลยเลยผมก็ยิ้มแบบอ๋อมันเป็นอะไรของมันวะอะไรอย่างเงี้ย
ชอบอ่ะ
แต่คือแต่คือเพื่อนแบบแย่แล้ว
คือตอนนั้นทราบทราบไหมคะว่าว่าแบบเป็น
ทราบครับ
ไม่แต่ตอนตอนที่ฟังเมื่อกี้เหมือนว่ามีช่วงนี้หายใจไม่ออกเลย
ใช่ใช่แล้วคือคุณหมอบอกว่ามันจะไม่ตายหรอก
อ๋อ
แต่ความรู้สึกของคนที่เป็นอ่ะมันจะรู้สึกว่ามันจะตาย
เออ
ใช่
แต่ตอนตอนที่หนักตอนนั้นก็ เรียก แล้วก็ซื้อน้ำแล้วก็กิน
อ่าใช่
ต้องกินยา
รีบทานยายา แบบฉุกเฉิน ยาที่ต้องทาน
แล้วตอนนี้ขึ้นเครื่องบิน ล่าสุดเมื่อไหร่อากาศเป็นยังไง
รอบล่าสุดไม่ได้ขึ้นเพราะไปภาคใต้ เหมือนไปถึงสนามบิน แล้วเห็นฟ้ามืดก็เลยทุกคนลงเลยเดี๋ยวนั่งรถตู้
นั่งรถตู้
แต่ว่า flight ก่อนหน้านั้นคือชิลมาก ชิลจนแบบว่าแทบจะเต้นบนเครื่องบิน
โทษนะครับน้อง